สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันที่หนึ่ง นะวันพฤหัสบดีที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีชวดตามปฏิทินโหร นะวันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นวัน ธงชัยที่ดีด้วย นะครับเอออย่างในวันนี้อาจารย์ก็จะมีเกณฑ์การทำพิธีนะครับแต่ในสิ่งต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ ในดวงชะตาวันนี้นะถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะครับวันหนึ่ง นะของทุกเดือนนะครับชะตาชีวิตหลายคนก็จะเปลี่ยนดีขึ้น นะครับบางคนก็จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็แสดงความดีใจด้วย นะครับบางคนก็อาจจะได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน อันนี้ก็ตามสบายเลยนะขอให้คุณมีความสุขมีโชคมีลาภนะครับ เลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลเนี่ยอาจารย์ได้ทำไปแล้วในคลิปแยกต่างหากไปคุณก็ไปดูได้ นะครับหรือคุณจะไปดูในสิบสองราศี ก็ได้อันนั้นคือเลขเบื้องต้น แยกแต่ละราศีให้ นะครับแต่แล้วก็คุณก็ค่อยมาดูใน คลิปต่างหากอีกทีนึงนะครับจะคำนวณโดยละเอียด นะ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะดวงชะตาในวันนี้เนี่ยมีหลายคนนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับ มาพูดถึงเกี่ยวข้องกับความฝันกันก่อนเลย สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ ความฝันจะเป็นจริงในสิบวันข้างหน้าเอ้เขาถือว่าดีฝันให้ดีเข้าไว้ก็ยิ่งเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับวันนี้ตามปฏิทินของอาจารย์เนี่ยเป็นสิบห้าค่ำ แต่ถ้าตามปฏิทินบ้านเนี่ยยังไม่ใช่ นะครับเออวันนี้ถือว่าเป็นวันพระของทางทางโหรน่ะนะเออทางโหราศาสตร์นะครับแต่ถ้าวันวันพระของตามบ้านต้องเป็นวันศุกร์ นะเออขอให้เข้าใจตรงกันไว้ด้วย นะครับในวันนี้ใครจะทำพิธี สวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรก็ถือว่าเป็นมงคล นะครับทำก็ทำทั้งสองวันไปเลยจะได้แรงๆนะครับ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันพฤหัสบดีนะเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภ ที่ดีในดวงชะตานะครับวันนี้ก็ ทาให้เต็มที่ไปเลยมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ จิบจ่อง นะครับเออ แหมสิบสองนะ อืม <laughs> หนึ่งสองนะแล้วแต่นะแล้วแต่นะคุณซื้อเลขอะไรก็ออกเลขนั้นนะ ง่ายดีนะครับโชคชะตาของท่านนะครับในช่วงนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก ท่านจะต้องจัดการด้วยความรอบคอบระมัดระวัง นะครับหรือไม่ท่านก็ควรที่จะถอยหลักถอยหลังกลับมาตั้งหลักก่อนแล้วก็ทบทวนในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยที่ดีที่สุด สิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้นะครับ ยากที่จะสำเร็จนะท่านต้องมีความอดทนนะครับแล้วก็รอคอยแล้วก็รู้จักประมาณตนเข้าไว้ดีที่สุดในด้านของความรักคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับใช้ความอดทนจึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะพบกับปัญหาอุปสรรคนะครับ เออขอให้ท่านอดทนรอคอยนะครับแล้วก็เลือกจังหวะ ที่ดีในการดำเนินการต่อไปในเรื่องของการงาน มาถึงการงานนะครับยังไม่สามารถหางานทำได้ทันที นะก็ต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง คะแนนสอบของคุณในวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี นะครับ ถือว่าสอบผ่านนะเออถือว่าสอบผ่านถ้าในเรื่องของคะแนนสอบต่างๆนะครับ โอเคมาถึงดูดวงชะตาตามวันเกิดกันเลยนะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อน นะครับสีประจำในวันพฤหัสบดีเนี่ยสีที่ควรเว้นเลยนะครับก็คือคนที่เกิดในวัน สีที่ควรเว้น เว้นสีม่วง นะครับสีม่วงไม่ดี นะคนเกิดวันเสาร์ก็ไม่ดี นะครับแต่สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้มสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้นสีดีสุดก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับวันนี้ควรใส่สีแดงนะ นะครับโชคลาภเข้าเต็มๆเลยในดวงชะตาของคุณ นะครับ สีรองลงมาก็ สีเขียวได้ นะครับสีเขียวได้สีหยกได้ นะสีมรกตได้ อัญมณีก็คือทองคำวันนี้คุณต้องใส่ทองคำ นะครับถ้าใครมีทองคำแท่งที่บ้านเนี่ยนะห้าโลสิบโลคุณเอามาใส่ติดตัวเลยใส่กระเป๋าเสื้อไปเลย นะแล้วก็นอนกอดทอง <laughs> วันนี้คุณจะมีโชคลาภจริงๆนะครับเออในดวงชะตาแหละนะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้เป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้ นะครับมาเริ่มต้นตามวันเกิดเนี่ยสำหรับคนที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดอย่างที่บอกก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ นะครับคนเกิดในวันเสาร์ในดวงชะตาคุณไม่ค่อยดีนะ นะครับถ้าดวงชะตาใครในเกณฑ์อายุโหนตกภูมิฟ้าพฤหัสบดีเนี่ยในช่วงหนึ่งปีนั้นให้คุณห้ามไปงานศพเด็ดขาด นะครับไม่ใช่งั้นไม่มิฉะนั้นเนี่ยเคราะห์กรรมถึงตัวคุณนะ เออแค่ปีหนึ่งเท่านั้นโดยประมาณ นะครับ หรือหรือถ้าไม่ถ้าเป็นคนสำคัญอะไรก็แล้วแต่ให้คุณใส่ซองไป นะเออก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะมันเป็นดวงชะตา นะครับ ก็ทำตามเนี่ยถือว่าดีเป็นการแก้เคล็ด ในดวงคุณนะครับ คนเกิดวันเสาร์วันนี้ความเสียหายต่างๆก็จะมีเข้ามาแทบตั้งตัวไม่ติด นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าๆหรือความเสียหายต่างๆที่นะครับก็เป็นปัญหามีเรื่องเสียทรัพย์สินนะเสียในเรื่องของบ้านที่ดิน นะครับก็จะมีปัญหาด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตานะครับ แหมคดีเป็นไงมั่งนะของน้องชมพู่นะ <laughs> นะนะ เออเขาห้ามไปงานศพไงนะฮะในดวงชะตาเพราะดวงของน้องชมพู่ก็เสาเป็นกาลีด้วยฮะตามอายุมันก็เป็นภัยถึงตัว นะครับ เงียบๆอย่าบอกอย่าไปบอกใครนะเออกระซิบกระซิบนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดวงชะตาวันนี้คุณเป็นสี หมายถึงคุณจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หรือลอตเตอรี่ในมือคุณคุณต้องถูก นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขกี่ตัวก็แล้วแต่คุณอาจจะถูกถึง สามสิบล้านก็ได้หกสิบล้านก็ได้นะ ก็ถือว่าดีในดวงชะตาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับและได้อย่างรวดเร็วด้วยนะต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินนะมีรายได้ที่ดีนะครับ คนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการบริการสวิตไมล์หรือการขายน้ำต่างๆเนี่ยนะ ก็จะมีเงินเข้ามานะครับมีรายได้มีเกณฑ์การติดต่อสั่งซื้อออเดอร์นู่นนี่นั่นเข้ามานะครับมีโอกาสเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบ้านที่ดินนะครับหรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของมรดกด้วยเช่นกัน นะก็ถือว่ามีโอกาสได้เงินนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ย ดวงชะตาคุณเนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับกับความมุ่งมั่นตั้งใจหรือความเพียรพยายาม นะครับเออคุณต้องใช้ความอดทน นะจะต้องขยันให้มากเป็นการดีนะครับในดวงชะตาหรือคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะ นะเป็นคนที่ รูปร่างท้วมนะครับผิวสองสีเนี่ยนะอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องกับคุณสักเท่าไหร่นะครับทำให้คุณมีปัญหานะ โอเคต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยนะวันนี้ถ้าคุณจะไปเจรจาติดต่อต่างๆก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีจะรับการสนับสนุนนะครับได้รับการช่วยเหลือจากสังคมทั่วไป นะคนรอบข้างนะครับหรือ อ่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีลักษณะเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยคุยเก่ง นะครับผิวขาวรูปร่างท้วมใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อย นะครับให้การช่วยเหลือเนี่ยสนับสนุนในทุกๆด้านเลยนะครับต่อมาในวันพฤหัสบดีนะสำหรับดวงชะตาคุณในวันนี้คุณก็จะมีความรู้ ความสามารถเพิ่มมากขึ้น แม้กระทั่งคนรอบข้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักวิชาการเจ้าหลักการ นะครับหรือเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้ากฎเกณฑ์ นะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเจ้าระเบียบไปบ้าง นะครับในดวงชะตาของคุณต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์นะคุณจะมีฐานะที่ดีในด้านของการเงิน นะครับถือว่าดีการเงินดีส่งผลให้สังคมคนรอบข้างเนี่ยให้ ความศรัทธาและนับถือเกรงใจมากขึ้น นะครับทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีมีวาสนา มีโอกาสที่จะขยับขยาย นะครับแล้วก็สามารถทำในสิ่งนั้นได้ด้วยก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับให้คุณระมัดระวังปัญหาในเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก นะหรือถ้าคุณไม่ได้ป่วยไม่ไม่ได้เจ็บป่วยเองคุณอาจจะไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาลก็ได้ นะในวันนี้ นะครับเออก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไป นะครับคุณเดินเข้า โรงพยาบาลเดินออกเข้าประตูนี้ออกประตูนั้นเออแก้เคล็ดแล้วก็ถือว่าดีหรือถ้าใครจะไปขูดหินปูนอะไรก็แล้วแต่ก็ตามสบายเลย นะครับ อันนี้โอเคนะครบแล้วตามวันเกิดนะ เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีกันเลยนะครับ <coughs> ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย happy ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ทั้งสิบสองราศีเนี่ยนะครับคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดี ในดวงชะตาวันนี้ขอให้คุณไหว้พระสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับใครมีมหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ของอาจารย์อยู่คุณเอามาสวดเลย สวดนะครับด้วยจิตใจที่เป็นสมาธิ นะครับไม่ต้องไปคิดต่อสิ่งใด นะให้มีสมาธิเข้าไว้นะครับจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับในการบูชาสักการะให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเข้าไว้เป็นอารมณ์ชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสุขความสมหวัง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของนอกกาย นะคุณบุญเท่านั้นที่คุณจะสามารถนำไปได้ นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค อันนี้นะ สำหรับในเรื่องของการงานเนี่ยวันนี้ยังไงก็ดีนะครับ การเงินของคุณในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการติดต่อสื่อสารต่างๆก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่อย่าคาดหวังอะไรไม่ไว้สูงมากจนเกินไป นะครับแล้วก็ในเรื่องของ พลังงาน หุ้นธุรกิจพลังงานวันนี้ไม่ได้ดีไม่ดีเลยมันดับ นะครับในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะถือว่าระวังการใช้อารมณ์หามีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับเออบางทีคุณกับคุณหรือคนรักอาจจะเดือดนะนะ เดือดนะโมโห นะต้องระมัดระวังการใช้อารมณ์นะครับถ้าเดือดมากก็ไปปิดแก๊สซะจะได้ดีขึ้นนะครับเออก็จะได้ประหยัด แก๊สไปในตัวนะ โอ้ย แตก โอ้ยถอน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 มุกนี้ถอนนะ <laughs> มาถึงดูดวงชะตาตามลัคนาราศีกันเลย นะครับมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษวันนี้จะมีคนติดต่อมาหาคุณ นะครับไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆหรืออาจจะเป็นในเรื่องของงานหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ อ่าธุรกรรมไฟแนนซ์ต่างๆนะครับรอเตรียมรอรับโทรศัพท์ได้เลย นะในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของอ๋อคืออาจจะมีคนโทรมาติ้ง ผ่านแล้วเออเพราะดาวการเงินคุณดีในดวงชะตามารับเงินได้มาเซ็นรับเงิน สิบล้านได้นะเออถ้าถ้าคุณไม่เซ็นก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ปล่อยไปนะในดวงชะตาคุณในความรักของคุณก็ดี นะครับวันนี้คุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างต้องใช้ความอดทนให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลรักษา ให้มากนะครับดาวพฤหัสบดียังเป็นแปดอยู่ นะเพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด นะครับเออมันเป็นช่วงสุดท้ายอย่างที่บอกนะแต่พอประมาณช่วงสิบสี่พฤศจิกายนไปแล้วชะตาชีวิตคุณก็จะดี ไปโดยประมาณสามปีเต็มๆก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะครับดาวราหูมาทับคุณยังไงก็ดีไม่ต้องไปกังวลต่อสิ่งใดนะครับราหูอยู่ในราศีพฤษภก็เรียกว่าเป็นราศีอุดของจันทร์ นะเออก็ไปอยู่ที่ราศีเมษก็ดีนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะชาวลัคนาราศีเมษก็ก็ดีนะในดวงชะตาของคุณ นะครับในช่วงนี้เกี่ยวข้องกับผับเทคบ่อนบาร์ หรือเกี่ยวข้องกับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ยนะครับก็จะนำพามาซึ่งรายได้ที่ดีในดวงชะตา นะครับที่พึ่งทางใจของคนไทยเนี่ยนะเออชาวพุทธเนี่ยนะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ เหรียญพระ เทพต่างๆนะครับเป็นเป็นกำลังใจเป็นสิ่งที่เสริม นะครับคุณทำงานให้เต็มที่ไปเลย นะเสร็จแล้วคุณก็มา สวดมนต์ไหว้พระนะครับเพื่อจะได้มีกำลังบุญเพิ่มมากขึ้น นะครับไปสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น นะในดวงชะตานะครับสิ่งที่มองไม่เห็นคือเจ้ากรรมนายเวร นะครับเออก็ต้องสู้นะ โอเคในดวงชะตาชาวราศีพฤษภ อันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับความรักของคุณเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีนะ นะความรักไม่ค่อยดีในเรื่องของการงานก็จะมีเข้ามานะในดวงชะตาส่วนการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับ วันนี้ถ้าคุณจะไปยืมเงินเขานะไม่ได้หรอก นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนดวงชะตาคุณนะครับวันนี้เนี่ยนะถือว่าคุณ จะรับการสนับสนุนที่ดีรับการช่วยเหลือนะครับการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ก็อยู่ในภพกรรมะมีเกณฑ์การลงทุน นะครับคุณก็อาจจะมีรายได้อะไรที่ได้มาจากงานสิ่งที่คุณทำก็ได้ นะครับดาวศุกร์ก็เป็นสามคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดีในดวงชะตา นะคุณก็มีโอกาสนะที่จะถูกลอตเตอรี่นะครับก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน ชาวราศีเมถุนนะนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวเกตเล็งลัคนา นะครับเพราะฉะนั้นพยายามไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลที่ดีในดวงชะตา นะวันนี้คุณก็อาจจะมีความสำเร็จนะมีชื่อเสียงมีความสุขเอ๊ะเรื่องอะไรนะเรื่องเงินเรื่องทองเหรอ <laughs> โชค โชคดีไปอะนะ ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ในเรื่องของงานก็ขยันให้มากนะถึงถึงจะดีนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์เลย ชาวราศีสิงห์ วันนี้ในเรื่องงานเป็นอย่างไรบ้างงานดีครับสมัครงานในงานประสบผลความสำเร็จคุณยื่นเสนอโครงการงานโปรเจกต์ ก็มีเครดิตที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็จะรับการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับถ้าคุณจะไปขอหยิบยืมเงินใครได้ในวันนี้ในดวงชะตาของคุณ นะเออได้มาแล้วแบ่งจานบ้างนะ <laughs> ต่อมา ชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันคุณจะถูกลอตเตอรี่ เออเพราะสีกุมรัก ยังไงก็ต้องถูก นะครับถ้าไม่ถูกเนี่ยมันมันเดี๋ยวอีกอีกเรื่องหนึ่งนะมันมันไม่เหมือนกัน นะครับ โหราศาสตร์เนี่ยมันมีหลายอย่างลึกลับซับซ้อน ในการดูนะครับในการพยากรณ์ดูดวงชะตาเนี่ยมันจะดูเร็วไม่ได้หรอก นะจะมาดูแบบเนี้ย YouTube เนี่ยเร็วมันก็ยังไงถ้าดูช้าเดี๋ยวคนดู <laughs> แหม ช้าจังเลยนะเออคือเวลาดูเนี่ยมันต้องค่อยๆดู คุยกัน นะครับใช้เวลาระยะเวลาในการดูดวงชะตาก็ประมาณก็ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็หอมปากหอมคอแล้ว นะครับ บางคน นู่นน่ะนะยันชั่วโมงก็มีนะ <laughs> ต่อเวลาเพิ่มนะช่วงต่อเวลานะทดทดเวลา โอเคนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันคุณมีโอกาสที่จะมีโชคนะครับ ที่ดีในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลเนี่ยคุณจะมีเครดิตมีอำนาจวาสนาที่ดีในดวงชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาจันทร์ก็อยู่ในภพอริอยู่นะตอนนี้ นะครับงานเนี่ยมีอุปสรรคมีคู่แข่งวันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะครับชาวราศีตุลนะครับเพราะมูลละตกอริ ถ้าดาวมูลไปอยู่ในภพที่เสียมันเสียแน่เลย นะครับถึงแม้ว่าดาวเดิมคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนี่ยมันมันก็เสีย นะครับมันก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่นะในดวงตาเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังในด้านนี้ด้วยนะครับการงานมีอุปสรรคมีศัตรูมีคู่แข่ง ในเรื่องของการทำงานนะ ในดวงคุณนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะรับการสนับสนุนที่ดีนะในเรื่องของ เครดิตชื่อเสียงด้วยนะครับ ต่อมาชาวราศี พิจิก พิจิกโชคลาภของคุณมีเลขหนึ่งกับสี่นะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้อันนี้แล้วแต่นะเออคุณซื้อเลขอะไรก็ถูกเลขนั้นนะ นะงานของคุณวันนี้เป็นอย่างไรบ้างถือว่าดีนะครับสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จดีในดวงชะตา ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มากมายนะครับการเงินก็ถือว่าได้เงินนะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูในดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้ในเรื่องของการเงินว่า <laughs> เอ๊ะไว้ร้องว่า นะเพราะฉะนั้นคือก็มีโอกาสได้นะ ได้นะเสีย นะครับแต่ดาวดาวการเงินคุณวันนี้ไม่ค่อยดี มีเรื่องเสียเงินมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นพยายาม ประหยัดในการใช้จ่ายเข้าไว้ในวันนี้ นะถ้าเล่นก็เล่นน้อยๆเข้าไว้ดีที่สุด นะครับในในดวงชะตาของคุณนะ โอเค ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ราศีมังกรในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ งานของคุณในวันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะปัญหาเก่าๆก็จะ ตามมา มีปัญหาคุณอีก นะครับเออก็ต้องระวังในเรื่องของการงานคอยแก้ไขไปด้วย นะส่วนในเรื่องของการเงินก็มีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับในดวงชะตาหรือเกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาพยาบาล ก็ได้ นะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็บอกไปแล้วงานบอกไปแล้วนะครับ ความรักคุณเนี่ยคนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์การออกสังคมบ่อยส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่ยอมรับในสังคมเพิ่มมากขึ้น ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะ แม่ได้เงินนะ <laughs> นะ พอได้มามันก็ มีเกณฑ์การแบ่งสรรปันส่วนออกไป นะครับอาจจะได้ไม่เต็มเอ๊ะทำไมได้ไม่เต็ม นะอันนี้ก็แล้วแต่นะก็ไม่เหมือนกัน นะครับอาจจะมีเกณฑ์การหักค่าตงอะไรก็แล้วแต่นะ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็ต้องอดทนขยันในการทำงานให้มากยิ่งขึ้นการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะครับ ต่อมาถ้าถามว่าได้จากใครได้จากผู้หญิงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ราศีมีนคุณก็ได้เงินเต็มๆเลยนะเออได้เงินมาก็ถือว่าโชคดี นะครับนะครับในดวงชะตาเนี่ยการเงินก็ต้องขยันในการหาให้มากยิ่งขึ้นงานของคุณก็ถือว่าเป็นปกติ นะราบรื่นดีนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วนะเลขเก้าเป็นเลขนําโชคนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ อันนี้จะมาเสี่ยงไพ่ให้เพิ่มเติมนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ แล้วก็ให้เลือกนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ สอง สาม <coughs> นะให้เวลาทำสมาธิสิบวินะครับ เริ่ม โอเคครบแล้วนะอันนี้มาถึงคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับคุณได้ วาบสี่เหรียญเออ คนที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวถือว่าดี นะครับแต่การงานของคุณเนี่ยยังถือว่าเป็นปกตินะก็ไม่ได้มีเกณฑ์การขยายตัวอะไรมากมายนัก ทุกอย่างยังนิ่งอยู่นะครับส่วนในเรื่องการเงินคุณเป็นคนที่รู้จักในการใช้จ่ายเป็นอย่างดีนะครับประหยัดใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นก็ไว้ นะครับในดวงชะตาส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยระวังการขี้หึงขี้หวง นะแต่ความรักคุณเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การพัฒนาความรักของคุณเนี่ยจากเดิมให้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้พบ The Hierophant นะครับ ได้ไพ่พระ นะวันนี้ก็ควรสวดควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับในเรื่องของการงานเหมาะกับการทำงานราชการ นะครับครูอาจารย์แพทย์หมอ นะหรือคนในเครื่องแบบก็ได้นะครับก็ถือว่าดีในเรื่องของการเงินเนี่ยมีรายได้ที่ดีที่มั่นคงนะครับได้เงินจากงานในเรื่องของความรักคุณเนี่ยนะครับมักจะแต่งงานช้า นะแต่ความรักก็เป็นไปแบบเรื่อยๆตามครรลองตามประเพณี นะครับประมาณนี้นะ โอเคต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ก็ แปดไม้เท้า ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับในเรื่องของกิจการการงานคุณเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้าเติบโตอย่างเห็นได้ชัด อย่างรวดเร็วเลยในเรื่องการเงินลูกหนี้จ่ายเงินตรงไม่เบี้ยวนะครับมีเงินให้ใช้จ่ายวันนี้เงินเข้านะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม ดีมาก นะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน ของคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะครับ โอเคนะอันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะครับวันนี้ก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนโชคดีและมีความสุข นะครับร่ำรวยเงินทองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตกันทุกๆคนเลยสามสิบล้านบาท นะครับสมาชิกของอาจารย์ก็แสนกว่าแสนเจ็ดกว่าถูกแจ็คพอตสักแสนเจ็ดกว่า happy แล้ว <laughs> โอเค นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ